เรื่องที่เราจะฝึกกันก็คือเรื่องของการส่งความเมตตาส่งกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ หลายๆครั้งเนี่ยเราส่งพลังงานดีๆส่งกำลังใจให้คนอื่นมามากแล้วค่ะ แต่ว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์ที่อาจจะนำพามาซึ่งความทุกข์ความไม่สบายใจเนี่ยเรา อาจจะ ส่งกำลังใจกลับมาให้ตัวเองได้ยากเนาะหลายๆครั้งเราไปรอจากข้างนอกค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชาของ Plantogenic ที่เราจะมาฝึก พร้อมๆกันเนี่ยค่ะก็คือชาตัวนี้ค่ะ สีเหลืองชื่อ Summer Sunshine นะคะ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบหลักก็คือ พีชค่ะ แล้วก็มีชารอยบอสด้วย ซึ่งเป็นชาที่ไม่มีคาเฟอีนมาจากแอฟริกานะคะ ฤทธิ์ของเขาเนี่ยก็คือว่าช่วยลดภูมิแพ้แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ซึ่งจะว่าไปเนี่ยการฝึกสติก็เป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับใจของเราวิธีทางหนึ่งด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคอนเซปต์ของชาเนี่ยก็คือ เหมือนเขาเอาแสงแดดอ่อนๆมาใส่ไว้ในซองพร้อมชงนะคะ ซึ่งโบคิดว่าเวลาที่เรามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีรู้สึกแย่ๆเนี่ยเราก็อยากจะได้ความรู้สึกอบอุ่นแบบนั้นมาปลอบประโลมใจเราเหมือนกันค่ะ โอเค ก่อนที่จะฝึกนะคะ ก็อยากจะให้หาเรื่องที่เราอาจจะมีความไม่สบายใจนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอามาฝึกพร้อมๆกันในแบบฝึกหัดนี้ค่ะ ก็ไม่อยากให้เป็นอะไรที่ เศร้าใจทุกข์ใจมากจนเกินไปเอาระดับกลางๆก็พอนะคะ พอนึกออกแล้วก็ค่อยๆจัดระเบียบร่างกายของเราอะค่ะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยๆหลับตาลงหรือว่ามองลงต่ำๆไปที่ข้างหน้าของเรานะคะ ค่อยๆพาความสนใจกลับมาอยู่ที่ร่างกายของเรา แล้วก็ค่อยๆนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ที่เรารู้สึกมีความทุกข์นะคะ ในการฝึกครั้งนี้เราจะค่อยๆพิจารณาถึงหลักการ การมีเมตตาต่อตนเอง 3 ข้อด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆพิจารณาไปทีละข้อนะคะ เราสามารถหาคำพูดที่ รู้สึกเป็นธรรมชาติที่จะพูดกับตัวเองตามที่ถนัดได้เลยค่ะ ข้อแรกขอให้เรามีสติ ค่อยๆพิจารณาความรู้สึกหรือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ในแบบที่มันเป็น อาจจะค่อยๆหาคำพูดมาอธิบายสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเรา อาจจะเป็นว่าเรารู้สึกอึดอัด เรารู้สึกอึดอัดแบบนั้นอยู่ในร่างกายบริเวณไหนบ้าง หรืออาจจะแค่อธิบายว่าเรารู้สึกเศร้ามากเลย ช่วงนี้ชีวิตมันยากจังเลย ข้อ 2 อยากให้เราพิจารณาว่า ประสบการณ์ไม่ว่าทุกข์หรือสุขก็เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ค่ะ เราไม่ได้รู้สึกแย่ๆแบบนี้คนเดียว แม้ว่าเราทุกคนจะมีประสบการณ์ความรู้สึกที่ต่างกัน แต่ว่ามนุษย์ทุกคนย่อมเผชิญความทุกข์ความไม่สบายใจ เป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ค่ะ ข้อที่ 3 อยากให้เราค่อยๆมอบความเมตตาส่งมอบกำลังใจให้กับตัวเรา ถ้าเป็นไปได้แล้วก็สำหรับบางคนที่ถนัดนะคะ ค่อยๆนำมือเนี่ยมา วางไว้บนหัวใจก็ได้ค่ะ ค่อยๆสัมผัสถึงความอบอุ่น สัมผัสถึงกำลังใจ สัมผัสถึงความเมตตา พลังงานดีๆทั้งหลายที่เรามักจะส่งมอบให้คนอื่น ลองให้โอกาสตัวเอง ส่งมอบความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้กับตัวเองบ้างนะคะ ให้เราได้สัมผัสถึงความเมตตาและกำลังใจ นำพาความรู้สึกเหล่านี้ค่อยๆปลอบประโลมจิตใจของเราค่ะ หลังจากนี้เราจะค่อยๆจบการฝึกกันนะคะ ค่อยๆพาความสนใจกลับมาที่ร่างกายหรือลมหายใจของเราค่ะ และหลังจากนี้เมื่อได้ยินเสียงระฆังแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้น พาความสนใจกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดความเมตตาแล้วก็การส่งกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เรามีความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถรู้สึกขอบคุณเวลาที่มีประสบการณ์ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกายใจให้ดีด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ